ว้าว พี่น้อง กางเต็นท์ พุ้นนะ อู้ กางเต็นท์ต้อนรับเพื่อนครับผม กำลังสิเดินทางมาครับผม ตอนนี้อยู่สุวรรณภูมิ อยู่กรุงเทพฯ อยู่พี่น้อง มาจากสหรัฐอเมริกาครับผม นี่ เพิ่นอยากนอนเต็นท์ เพิ่นบ่ได้อยากนอนเฮือนครับ ก็เลยไปเช่าเต็นท์มา เช่ามาจากวัดครับผม นี่ เต็นท์หลวงปู่
มาเอามา มา
ให้นี่ลองเบิ่งแล้วครับ บ่มีพัด ต้อนรับบรรยากาศลมหนาว เดี๋ยวปิ้งย่าง เพื่อนมาจากสหรัฐครับผม เคยร่วมรบมานำกัน เพื่อนจอนครับ
เอาขา
ทีนี้ทุจ้าก่อน
นี่สวัสดีค่ะแม่
นี่เอาขา
ทำอะไร บอ ตกปลาอยู่ นี่ตกปลาอยู่ ตกปลาเลยลูก ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริง <laughs> ปลาไม่กินเหยื่อ อย่าเล่นต้นหมากยม นี่ กางเต็นท์ไว้
ตกปลานี่ตกปลา
เขามีไผบ้างดอกพี่น้อง เว้าเล่นซื่อๆ กางเต็นท์ไว้โต้ลมหนาว ไว้ปิ้งย่าง สามคนนี่แหละ ย่าสิมานอนนำว่าซั่น โอ้ย อย่ามาเถอะว่าซั่น เดี๋ยว <laughs> เป็นลมเป็นแล้ง หนาวมันสิจมอีก ผู้ใดอยากมาแคมปิ้ง กางเต็นท์บ้านทุ่งนะ นี่ก็สามารถมาได้เด้อพี่น้อง สั่งจองมาทางนี้ก็ได้ นี่
มานอนเต็นท์
มานอนเต็นท์ สิติดแอร์ก็ได้ครับผม แต่ว่า
นี่มัน
เออ แอร์ก็มีนะ
รับลมหนาว
แต่ว่าอยากให้มาสัมผัสบรรยากาศโต้ลมหนาวอีหลี แต่ว่ามื้อแลงนี่ นี่เสียวหยังมาย่างกิน บาร์บีคิววะนี่ นี่
เออ
เนี่ย เดี๋ยวมึงก่อน โอ้ บรรยากาศดีครับ น้องพิมพ์ มื้อแลงนอนนาบ่
ถามแม่
ถามแม่ตัว ตัวหน่อยกลางเมื่อกี้ น้องพิมพ์เข้าไปเทสกันนะ เปิดเข้าไปเบิ่งกันนะลูก ตาข้างในมีอุปกรณ์อหย่างแน่สิ่งอำนวยความสะดวกมีอย่างแน่ พี่น้องเพิ่นมาเที่ยวเพิ่นก็จังสิ ได้ปลื้มใจต่อ มีอากาศบริสุทธิ์อากาศโอ้ยโอ้ย แม่พี่แม่เตะเนี่ย
เจ็บบ่
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเลือดออกไหม เหยียบเหยียบ
ใช่ล่ะ
เหยียบเหยียบเข้าไปสุดๆดินั่นนั่น เหยียบลงไป อ่ะเข้าไปดิเปิดรีวิวดิ
เปิดบ่เป็น
เอา หนูนี่ไง
เปิดเนี่ยมันเปิดไม่ได้
เอา
ตัวทอดมาตอกลง เอาคนนี้มันก็ตำดอก
เอา
มันเหลีย
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่บ่มังตัวแน่
เจ็บมืออยู่โอ้ย พิมพ์ มีอย่างในพิมพ์ อุ้ย ยางเท่หาที่นอน ต้องเอาที่นอนมาใส่กว้างขวางเลยครับผม นอนคนหนึ่งก็สบายนอนสองคนก็ดีนอนสามคนก็ ดีนอนสี่คนยิ่งมีแหงครับผม
เฮ้ย
<laughs> มีที่เก็บ ด้วยโอ้โห เฮ้
อีหยัง
ฮะ เอา ก็ปิดนี่ไงปิดได้ แต่เราเปิดไว้ก่อนเปิดให้ลมโกก่อน
ไป
มีมอเตอร์ไซค์ไปขี่ไปซื้อเราซื้อเบียร์ผู้ใดอยากกินเบียร์ <laughs> เอาปิดไว้เมีย ปิดเลยปิดเลย เอารีวิว อุ้ยมันยังหอนอยู่ จักหน่อยละหนาวเนี่ย อ่ะ ผู้ใดอยาก มาเที่ยว <laughs> ปิดแล้ว เอานี่คือว่ามึง TikTok
เงินวัน
อุ้ยเท่คัก
ตื่นยังมาเช้ามาไว้มาเปิดที่จะไปนอนแต่ละมอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
หรือสินั่ง ดิ่ง อยู่เถียงหน้าก็ได้ครับผมแต่ว่าตัวหน่อยเอาเปออกมัน มีหอยเปอยู่ บรรยากาศ ว้าวเท่ๆนะพี่น้อง อ่ะ โอเคขอบบุญขอบคุณหลายๆกับบ้านทุ่งครับผม นี่เขากำลังขึ้น โอ้ยเขากำลังจีได้เกี้ยว โอ้ย มันแดดอยู่พี่น้อง บ้านทุ่งความสุขเล็กๆน้อยๆอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้องเพราะว่า บ้านของเฮาเอง
ลูกแค่นั้น
ผมกำลังสิมา
บ่แม่น
อิหยัง
บอก
ไม่
อีแม่มันบ่ยอมให้เปิด
เปิดยัง
อีหยัง
นี่
โอเคพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆบ่มีไผมาดอกตาหน่อยเว้าเล่นซื่อๆน่ะตาหน่อยเอาเต็นท์ออกมากางมึงซื่อๆว่าเต็นท์มันยังใส่ได้บ่เนาะ
ดีเด้อล่ะเนาะ
ดีอยู่ครับ เต็นท์มันยังมีห้อยคงห้อยขาดบ่ถ้าได้ไป กางเต็นท์เขายงเขาใหญ่น้ำภูขอกภูเขา ถ้าได้ไปปิกนิก โอเค มันก็นอนได้ หนาวๆมานอนกลางเต็นท์ครับผม ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
มัดขึ้นได้แฮะ